นมัสการค่ะอาจารย์
นมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
โอ้ยเสียงกระแหบด้วยมื้อนี้
โอ้ยวันนี้หันเขาคักเขาแน่เนาะ
มันบ่ได้มานี่ล่ะสุดท้ายเฮาน่ะ
มันมาเจ้าเจ้า
แม่น แต่ว่าแต่ว่าก็ได้อยู่มันเข้าบน
อันมา
อืมเขาอยู่
เขาบนเขาเขารักเขาเกตหนึ่งอันนี้เกตหนึ่งกับเขา
ค่ะเขาเจ็ดหนึ่งแม่น
ให้ระวังศูนย์หกระวังหกกับศูนย์
มันบ่ ก็จังว่าสุดท้ายนั่นล่ะเฮาบ่
เฮา
อืม
ได้มา
บ่ได้มา
เฮามาแต่ที่แรก
ค่ะ
เออมาแต่ที่แรก
<laughs> มาแต่ตองวด
ผมถามหานี่ล่ะเพิ่นผู้เห็นเพิ่นได้เทียนไปใส่น้อหุ่นอ้วนไปใส่ก่อนเฮ้ยไปหมอลำมันว่าบ่
เออหมอลำมื้อนี้
เออไปหมอลำใส่บุญ <laughs> เออ
ฝันอีกบ่ล่ะค่ะอาจารย์
กะ เงียบเงียบอยู่มิตาว่ามันขึ้นล่ะฝันว่าไปถึงแค่ในป่าหลายหลายแต่ว่าเลข
อืม
เลขก็ยังตัวเก่า อืม
ตัวเก่า
ก็เข้างวดที่แรกพู้นงวดแล้วบ่ปู่
นี่ บ่บ่งวดนี้ล่ะงวดฝันนี่ล่ะงวดเล็กน้อยงว้ดผู้สาวผีผู้สาวบอกมึงเว้นล่ะกับผู้ชายผู้นึง
โอ
มันมา มันมาเบิ่งลายมือให้
โอ้ที่เฮ็ดยกมือขึ้นน่ะ
เอออุ้ยออกละออกเล่าออกนั่นคักออกคักออกเนี่ยเนาะ
อยู่ไสน้อบัด
เออ ให้ยกมือขึ้น ซุ่มมันนั่นเออ
นี่เด้ที่อาจารย์ตี
เออนี่ละ
กับเราสี่สิบดีกรีนะพุ่นเนาะ
เออกับเราพ่อใหญ่แก่นเอาเรามาถวายกันนะ
ค่ะ
เพิ่นว่าคือผู้เจ้าเรามาถวายพระ เอาเอามาถวายอันอาจารย์เอามาถวายข่อยเฮ็ดหยังเราจะมาถวายพระบ่ได้เพิ่นเลยบอกว่ามันเป็นจังซี่เสียมาจับห่วงกระตาให้เพราะเป็นสิริมงคล ที่เอาไปยานในสัมภเวสีผู้รดส้นตายผู้ตายแล้วกินแล้วว่า
อืม
เรานั่นขวดสี่สิบนึงขวดนึงเต็มขวด
ค่ะ
ขวดนึงนั่นแบ่งเครื่อง
อืม
แบ่งเครื่องจะขวดขาว
สี่สิบดีกรีแบ่งครึ่งสิได้ยี่สิบส่วนตัว
อืม
ก็สิได้เท่านั้นแหละ <laughs>
<laughs>
<laughs> เออ
เนาะ
คันคันเฮาสิคิดว่าเรากลมนำเท่าใดนี่
มานี่
เนาะ
ก็แบ่งครึ่งหันก็เป็นอีก
อืม
ค่ะ
อันหนึง
อืมแม่น
ก็นี่เด้
หก
อืม
สามห้าเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> อืม
ระวังสามห้า
อืม
สี่สิบก็เศร้าเป็นหกสิบ
เนี่ย
แม่น
เออมันเออ
นี่มีเบิดตัวนี้
เออ ฝันความฝันเนาะ เออฝัน
เด็กยังตัวเก่า
อืมเด็กตัวเก่าบ่ได้ฝันไปใส่ไอ้แต่ว่า
ฝันได้ปลานี่แหล้วเมื่อคืนนี้มันมาเข้าเราบ่แปดห้า
ซุ่ม
เขาคันฝันได้ปลาแล้ว
เออ
เนาะ
เออ
แม่น
บ้านนี้มี ลูกพญานาคอีเป็นสาวสำน้อยเคยเห็นบ่
ยายอันยายอ้อยบ่
บ่แม่น ลูกยายอ้อยคือลูกผู้ใดผู้
ไม่ลูกยายอ้อยบ่
ผู้นึงอีกที่ผู้เป็นผู้หญิงอันน้อยๆนะ
หมอหนูแต่ก็ได้บุ๋มเอออัน บุ๋มบ่แม่นบุ๋มอิหยังวะ
น้องบุ๋ม
นุ่มหนูรู้จักแต่นุ่มโอ้
หนุ่มผู้น้อง
น้องบุ๋มอีกบ่
เออผู้นึงเป็นผู้หญิงนะ
อืม
สาวสำน้อยฝันบ่เคยบ่เคยฝันในเลขกา เถียว่าแต่ว่ามันขึ้นออกเล่าสตาว่านออกเล่าสตาออกเล่า ออกเล่านั่นเล่า โอ้
สามัคคีบ่
สั่งเฮงบายนะ
อ๋อแห้งบ่ายแห้งห้างบ่าวห้างเช้าน่ะบ่
อันละหันละมันออกน้องมาแก่สู่ฟังแล้วว่า มีผู้เฒ่าไปบอกให้ตักเอาเลขอยู่ในสางเอออันนี้ว่าสุภาพเด้อ
ค่ะ
มีผู้เฒ่าว่ามาบอกกัน บ่เคยบ่เคยฝันเลขจักเที่ยบ่เคยฝันเห็นเลขจักเที่ยว่าซั่น มีผู้เฒ่าอีหลามึงอยากได้เลขมึงไปตักอยู่ในสางเด้อว่าซั่นเอากระตาตักว่าซั่น เออบอกบอกผู้นี้ล่ะบอกเล็กน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
มาก็ อันเลยแม่แม่พาเขาไปตักเอาเลขแน่ว่าซั่นเอาไปเพิ่นบอกกระตาไปตักเอาเราก็เลยไป ไปบอกก็เลยว่ากระตาไปตักตักขึ้นมาเทงได้แปดสองตัวว่าซั่น
<laughs>
อืม เทียที่สองได้แปดแปดสองเทียที่สามได้แปดหนึ่ง
อืม
อืม
อืม แต่ว่ามันมาขอนก็ฝันเห็นอันปูดิเห็นฝันเห็นปูใหญ่ ฝันเห็นหลวงพ่อพระครูเห็นตีมันเพิ่นตายแล้วเพิ่นมรณภาพแล้วนะ มันเข้ากันอยู่แปดแปด
แปดแปดดิ
อืมก็ปีนี้หน่อยนั่นฝันว่า
นี่
ครับเขาฝันว่าไปตักเลขมันได้สั่งกัน
แปดสี่
เออ
สร้างสิเป็นสี่หรือเป็นศูนย์อาจารย์
ไว้สางมันก็เป็นศูนย์แล้วมันกลมกลม
สร้าง เหมาะสร้างสร้างกลมหรือสร้างสี่เหลี่ยมอาจารย์
สางกลมสางทอ
กลมโอ้สร้างกลม
อืม
ๆตะกร้า กะตา
อืมกระตากระตาตักเอา
กะตาสิ
ห้า
อืม
กระต้ากับห้า
บ่แล้ว
อืม
เก้า
กะตามันกะเด้กะตาเด้
อืมอืมอืม
เก้าเนาะ
บ่เก้าเก้าศูนย์บ่
อืม อืม
ก็แล้วแต่ผู้สิตีไปเนาะ
เดี๋ยวถ้าว่าสิตีแล้ว เพราะว่านี่เว้าสู่ฟังเพราะว่าเขาฝันทั้งสั้นเล็กน้อยสาวบริสุทธิ์เขาฝัน อืม
อ๋อ
เพราะว่าแนวทางความฝันก็ยังเก่าหั่นล่ะเล็กน้อยมาบอกอันผู้สาวสักหน่อยมาบอกกับผู้บ่าว เขามาบอก อืมมันมาบอกว่าให้เบิ่งลายมือให้
ค่ะ
ให้เบิ่งลายมือมันนั่นมันอีหนึ่งมันเฮ็ดอีหนึ่งมันเฮ็ดจังซี่เออให้เบิ่ง
เฮ็ดจั่งซั้น
แผ่นกล่องคูปู
เออมันเฮ็ดจังซี่เฮ็ดให้เบิ่งลายมือให้เอ้า
เด้อแพนกล่องเด้อ
ข้อยคือสิเห็นลายมือเจ้าว่าซั่น เจ้าเฮ็ดจังซั่นโอ้ยปู่เก่งอยู่ปู่เบิ่งโลดว่าซั่นเฮ็ดให้เบิ่งลายมือ
อื ม
บาดผู้หนึ่งมาอีกหนึ่งมาเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดให้เบิ่งลายมือมานอนฝันนำเว้นนี่เนี่ย
เอามือใกล้ๆกันแน่อาจารย์
เออฝันนี่ มานี่ อยู่ กุดใต้นะจังไดยังบ่อยากนอนยามมื้อแลงกันลงไปพุ่น ห้าหกโมงแลงแหมเลยนอนเสียบเดียวนึง
ค่ะ
ยืนใส่เสื้อเลี้ยงเออเฮ้ออยู่สองคนกับสินผู้หญิงกับผู้ชาย เนี่ย มาผู้ชายเฮ็ดจังซี่ผู้ชายเฮ็ดจังเจ้านี่ล่ะ
สี่
สี่ซั่นตั่วคันเฮ็ดจั่งซั้นเด้สี่
จริงได้แปดตัว
โอ้
เอา
สี่สองเทื่อ
ร่วมกันเอา
เองสิไหมสี่สองเทื่อเป็นแปดโอ้นี่
เอาวะ
เนี่ยจังซี่อ่ะ
แปด
เอ้ย
อืมเฮ็ดจังซี่ไหมอืม เพราะว่าโอ้
แปดสองหมู
ผู้ชายนำหาบัดนี้
เออก่อนก็จะว่านี่ห้าสามโอ้ยสามห้านี่มันมาแต่ไสแต่ว่าหาสามสามห้าตัวให้ระวังกันมาแต่ไส
อาจารย์ตี
มาทีนี้เว้นจังซี่บ๊ายบายปูบ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบายเออ
ไม่เป็นกี่เดือน
อืมก็ได้ว่าสามห้า
จะได้ระวังห้าสาม
ก็เลยว่าให้ระวังสามห้าเออระวังห้าสาม
อ่าให้ระวัง
อืม
เพิ่นให้เพิ่นบ๊ายบายเด้อมาทีนี้ไหม
ค่ะ
เออ ก็เน้นก็สิเน้นหมดสุดว่าเน้นสองสุดตัวเลขกันสิไปเน้นตัวใดซั่นน่ะมันมีเลขสำนักหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออ
หาสามมางามเด้อวันนี้อาจารย์
แม่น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 
แม่นอีหยังล่ะอยู่ข้างๆดำๆมันปู
โอ้วันนี้มัน
เอามาโซ่
เลขเล่ามันเข้าสองมือแล้วตัวนี้
<laughs> บ่
เอาโซ่เนี่ย
หือ
ตัวอีหยังอ่ะ
ว่าเบิ่งตัวล่ะจับใส่กล้องเบิ่งตัวล่ะ
มันปูว่าว่างไว้ตรงกลางแล้วจะหนูแพน
เห็นนั่นนั่นเห็น
มีมีตัวเลขอยู่บ่อาจารย์
จักแล้วก็จะถือสองมือแล้วก็จะ
เนาะ
ค่ะ
ถ่ายรูปบอกว่ามัน พระเอกมันตัวนี้
อึ้ง อึ้งลึก เขียดตะปานนี่อึ้งบ่ปู
อึ้งอึ้งนี่แหละเขาว่าอึ้งมันตายแห้ง
อึ่งอ่าง
ไปเห็นน้ำ
วัดอึ่งตาย
นั่นไปเห็นอยู่ปั๊มน้ำมันเลยเอามา
เอาน้ำมันบ้านเฮาน่ะบ่
ปั๊มน้ำมันมันท่านนั่นล่ะมันนอนพระแว่นบ่
โอ้
โอ้
มันเถียงบ่
เฮ็ดแกแดอยู่บงมือพุ่นนั่น
อึ่งตัวนี้คือจังสิอันมีบุญแต่เนาะบาดนี้
เออ เออ
เนาะ
สองมือเหรอ สี่อันสามอันสามสี่ครับ
มันบ่ได้อยากให้โชคอาจารย์
เจ็ดสาม
จังว่า
ให้โชคเอฟซี
สองมือแล้ว
บ่
อืม
คือหนึ่งสองแต่เลขอยู่นี่อยู่ใต้ข้างพุ่นน่ะแหม
<laughs> เอาเบิ่งเอา
ใช่ล่ะ
บ่หนึ่งสองกับหนึ่งเก้า
โลดให้
เอา
ตัวนี้
F ให้เอฟซี
หยิบขึ้นมาโซ่นะเป็นหยัง
เออให้เอฟ
นี่
ซี เพิ่นเบิ่งเอาโลด เนาะ
นั่นโอ้ยเป็นตัวเลขกระจาเลยบาดที
แม่นอยู่บ่
แม่น
อืม
เนาะบ่น้อยเสียหน่อยเห็นคือหนูบ่
นั่นเด็
อืม
คือเลขแถวบาดนี่
เบิ่งจังเจ็ดกับฟอง
เลขคักๆสามตัวคุณ
นู่น
เห็นตัวใดซะหน่อย
ว่านพระเอกวันนี้ก็เจ้าถ่ายรูป้
โอ ย
ว่านเจ้ามือเช้าเขาเจ้าผมถ่ายรูปเอาอยู่ศาลานี่ล่ะ
เลขดิ
อ่า
เจ็ดหยัง
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะห้าเจ็ดเนาะ
เจ็ดห้า
อืมเห็นมันโต
หนึ่งเจ็ดห้าหรือสี่เจ็ดห้าหรือ
โอ้เห็นมันโตได้บ่
นี่นี่เลขห้า
นั่นเด้
นี่นี่นี่เลขสี่บ่ไหนวันนี้นี่
อืม
แมน
สี่เจ็ดห้าข้างหลังแมนนี่
อืม
แมน
นี่พวกนี้ดีนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
นี่เลขสี่เลขเจ็ดเลขห้า
อืม
แมนค่ะเบิ่งดีๆเด้อ
อืม
เลขคักๆนี่นี่นี่
อืม
เจ็ดหาชัดแน่
เอา
เนาะ
เอาขึ้นสูงหลายลงต่ำๆเบิ่งก็ได้
แม่น เออเนาะปัว
<laughs> อุ้ย
แดน
เสียเบิ่ง
อันนั้นท่านผู้ชมมองนะคะ
ลงต่ำ
นี่นี่นี่เลขสี่นี่เลขเจ็ดนี่เลขห้าค่ะท่านผู้ชม
อืม เพิ่นได้สองมือซ้อนแล้วเนาะเพิ่นได้พวกละ หาน้อยเพิ่นได้
โอ้
เอาเอาไปกองเงินน้ำแน่ปูบัน
คือให้โชคคักแถบอ่ะ
อันเพิ่นได้ฮอดลาวสามัคคีได้เคลื่อนมันออกออกสี่สามบ่
พูดน่ะ
ว้าผู้เบิ่งแม่นก็แม่นอีหลีก็จะพากันได้ว่าซั่นมื้อคืนพอ
ปูหันมาทางนี้เนี่ย
โอ้ยเจ็ด
ปูหันมาเดี๋ยว
เจ็ดหยังเนาะเจ็ดเจ็ดแน่นอนสามตัวข้างหน้ามันสามบ่อาจารย์ว่า
เจ็ดสามบ่ เพราะว่าสามเขาเจ้าก็ว่าสาม
สี่
สามอยู่
บ่ตาไปเนาะ
อืม
ตัวข้างหน้าเอาตาไผตามันเด้
อืม
มัดปูออกมาสองกล่องเลย
อค่ะ
อืม
นะคะ
ตาไผตามันค่ะ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวไปทางอีกโอเคค่ะ
อืม
เมื่อนี้เองเจ็ดใหญ่เนาะ
อืม
เจ็ดนี่ใหญ่ค่ะ
อันนี้ตรวจหมดแล้วเพิ่นเอาไว้นำเอาไว้สองคืนแล้วเราถึงเรียกสองคืนเนาะ
อืม โอเคเนาะ
เจ็ดห้าเนาะ
ค่ะ
ก็บ่แม่นว่าเจ็ดห้าหรอกแล้วแต่ตาไผสิเห็น
อืม
เห็นคือกันก็มี
อืม
เมียน
ตีเอาเนาะ
ตีเอาตีเอามันนี้เขาก็โจ้เลขตัวมัน
เอาวันนี้ เอาวันนี้อาจารย์ว่างใส่หัน
อืม
จ้ะ
อืม
อืม
วางไว้นี่แล้วเนาะ
อืม
เฮงในบ้าน
บ่พับฉันเด้อ
เห็นอยู่เด้อ
เห็นแล้วมัน
อืม
อาจารย์เอาแนวมาทับไปโน่นนะ
อย่าไปกินต้นอย่าไปตัดอย่าไปกินต้นพร้าวกูเด้อ
อาจารย์เอามีดมาทับไปโน่นนะ
แล้วมีน่ากินกินต้นพร้าวไว้เด้อท้องเลย
อ๋อ
อืม เอาบาดนี้
นี่ มีอดมีด
อืม
ฉันน่าสรุปนะ
คือคือว่ามันพัดเนาะ
อืม
มันลมพัดก็เลยได้
เสียงเงียบ
อืม
หาแนวมาทับไว้ ค่ะบ่แม่นอาวุธเด้อ
เป็นอาวุธ
ลมบ่มีหนังสือแข็ง
ตีกลับค่ะหนังสือแข็งและดีดกลับ
อืม
ค่ะ จำความฝันอาจารย์บ่ได้ดอก
อ
สรุปเลขแล้วเนาะ
ืม
เว้ารถ
อืม
รูปรถสรุป
เป็นน่าสรุปนะเก็บข้อ
เลข
อืม
อันนี้กลางโค้งบ่
ค่ะ พุ่นละวันที่มื้ออื่นมื้อฮื้อ
เนาะ
เนาะ
จังสิเป็นโค้งสุดท้าย
สรุปกลางโค้งของ
อืม
อาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะ
อืม บอกบุญไว้เดี๋ยวนี้วันที่ เฮ้ยจะเฮ็ดบุญนี่นะเนาะวันที่หนึ่งมีงานบวช
บุญยังกับปูบานนี่มาฮู้เดินี่
อ๋อบ่รู้จักเด้
งานบวชบุญบวช บุญบวชอยู่นี่ละ
อ๋อ
ไผบวชนี่ค่ะ
ลูกพ่อนาค อืมผู้ใดอยาก
ในในบุญหนุ่มมาบ่
ผู้ใหญ่พุ่นนะ
โอ้อายนั่นเนาะ
เพิ่นมาเขานาคแล้ว
โอ
กำลังไปแต่งหยังอยู่วันที่สามสิบห่อบาทวันที่หนึ่งไปบวชอันผู้ใดมีศรัทธาอยากเอาน้ำเอาหยังมาเนาะ
้ ค่ะ
มาซอยซอยงานบวชเด้อสุขุสุคนส่วน
ค่ะ
โยมพ่อโยมแม่เฮา เอฟ ซี YouTube เฮาเฮ็ดบุญนำกัน
ค่ะ
เฮ็ดบุญบวชแต่ว่าถ้ากรุงเทพเฮ็ดได้อันได้กายพุ่นน่ะเพิ่นว่าเฮ็ดบุญในพระเก้าองค์ได้กายเก้าองค์
บวชวันที่สามสิบนะคะปูพอดีตัวมาตามโค้งสุดท้ายพอดีตัว
เออ แม่นที่สามสิบ
ก็สิได้มาร่วมบุญน้ำเพิ่นพอดี
เออวันที่สามสิบ
ค่ะ
ไปบวชแล้วจังมาช่วงบ่ายช่วงเที่ยง
ค่ะ
เออจื้นอย่าดื้อดิจื้นพูนน่ะ
ตื่นอยังมาไกลแม่
อ่าส่วนตัวเลขของพระอาจารย์
เออ นอน
ดงนาเพลินเนาะค่ะ
นอนเขาส่งเมียหลาย
อันนี้สิบ่สิบ่เว้าเรื่องฝันเด้อจำบ่ค่อยได้ปานใดฝันค่ะ
ค่ะสรุปเลขเลย
<laughs>
<laughs> สรุปเลขเลยเนาะค่ะ
เออ
สามตัว เพิ่นก็ให้มาสองชุดค่ะ
อืม
แปดสี่ห้ากับสามแปดห้าค่ะ
อืม
แต่ให้ระวังสามห้าเนาะค่ะ
แม่น
ให้ระวังสามห้า
อืม อืม
ส่วน อันเพิ่นเขียนไว้ข้างล่างเนี่ยคือ เรานี่จักฝันว่าหยังแน่ก็อาจารย์เว้าให้ฟังหน่อยเถอะลืมแล้วล่ะ
<laughs>
เราที่สิบดี
ฝันว่าเสี้ยนแกนฝันว่าเสี้ยนแกนหิวกระตามาวัด
อ๋อค่ะ
เอามันมาจากหันคือบ่มีเขาบ่มีหยังเนาะนี่จะกวดปัดกันป้องแรงป้องแรงมา นี่แกนจะมาหยังว่าซั่นโอ้ยเอานี่มาถวายปู่ว่าซั่นเอาเอามาถวายนะเบิ่งโลดเบิ่งแล้วมีแต่กวดเหล้าขวดหนึงบ่ได้เปิดสองอัน ขวดอัน ขวดหนึงอันเฮ็ดเราเฮ็ดเครื่อง เออเราเฮ็ดเครื่องขวด มาก็เลยว่าเอามาถวายเอาเจ้าขึ้นเสือเรามาถ่ายไว้พระพระกินเหล้าบ่ได้เพิ่นบ่ายไว้นี่มันผิดอาบัติเนี่ยเพิ่นว่าจับห่วงกับตายแน่บ่เป็นสิริมงคลว่าซั่นเดี๋ยวเอาพยานในซุ่มผีรถส้นรถหนังกิตายกินว่าซั่นแล้วว่า เออมันก็เลยเป็นตัวเลขออกมานี่ละ
อ๋อ เครื่องหนึ่งก็คือสี่สิบเนาะ
เครื่องนึงก็คือสี่เออขวดขวดนึง
โอ้ยยี่สิบ ขวดหนึ่งหกสิบเนาะ
เออ
แม่นบ่
มาแบ่งครึ่ง
มันนี่มาแบ่งเครื่องก็เลยเหลืออยู่
อืม
ยี่สิบ บ่
บ่แม่นเด้
สี่สิบสี่สิบแบ่งครึ่งก็เหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบ
ก็เหลือยี่สิบเราสี่สิบ
อืม เราเราสี่สิบนะเราสี่สิบดีกี่
ค่ะ
เรามีหก
นะ
เรา
สิบ
เรา
อันนี้
แต่ว่า
สี่
สี่
ขวดละหกสิบ
สิบ
สี่สิบก็ยี่สิบเป็นหกสิบตัวนี้เลยเอาซ้ำนี่เลย
ค่ะ
อืม
อันนี้เพิ่นก็เลยสรุปให้ซ้ำนี่เนาะค่ะ
อืม จืน อืม อืม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อืม
เสียงจักจั่นเนาะ
เอามันนี้เท่ากับ
อืม
จะขอรบกวนอาจารย์เท่านี้แหละเนาะเฮาเลขเฮาก็ได้แล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวมารอตามวันที่สามสิบแม่นบ่ครับปูโค้งสุดท้าย
เออเออ
ค่ะโค้ง
เนาะ
เออ
สุดท้าย
ค่ะ
มาในเขาจะถวายกล่องมิ่งมาในช่วงสันเทียนนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณปูหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สาธุสาธุสาธุ
ครูหลายๆเด้ อค่ะ
เออ